ที่เหลาดินสอไฟฟ้ามาดูกันว่าจะน่าใช้ขนาดไหน พอเราแกะมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ จะมีตัวกบเหลาดินสอนะครับ เป็นแบบนี้นะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นสายไฟนะครับ ซึ่งหัวจะเป็นแบบ usb นะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับสามารถใช้ไฟฟ้าผ่านทางสาย usb ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะใส่ถ่านก็ได้นะครับ ก็เปิดตรงนี้นะ จะเป็นถ่านแบบ สอง เอ จำนวน สอง ก้อนนะครับ ก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจะลองใช้งานแบบถ่านให้ดูก่อนนะ ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับความแหลมของหัวดินสอได้นะครับ เราก็เอาดินสอนะครับกดลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในใกล้ๆนะครับ เราก็แค่กดลงไปนะครับ แล้วก็จับดินสอไว้นะ เดี๋ยวเครื่องเนี่ยเขาก็จะปั่นหัวดินสอเองนะครับ อ่ะแล้วเราก็เอาออกมานะ นี่นะครับ หัวแหลมเฟี้ยวนะครับ แบบนี้เลยนะ อ่ะลองอีกหัวนึง หัวแหลมเฟี้ยวเลยใช้ได้เลยนะครับ หรือจะใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ เราก็นำหัว usb นะครับไปเสียบที่อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็นำปลั๊กไฟนะครับมาเสียบตรงนี้นะครับ จะมีรูเสียบอยู่นะ แล้วก็นำดินสอนะครับ มาเหลาได้เลยนะครับ หัวแหลมเฟี้ยวเลยนะครับ และสำหรับวิธีการทำความสะอาดนะครับ เราก็หมุนฝาตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมานะครับนำนะครับขี้ดินสอนะ ทิ้งไปได้เลย แล้วเราก็ปิดฝาเข้าที่เดิม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับท่านใดที่สนใจกบเหลาดินสอไฟฟ้าแบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ที่ตะกร้าเหลืองได้นะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ